ต้าเหนิงคือชื่อที่อากงตั้งโดยการเอาคำว่าต้าในภาษาจีนกับคำว่าเหนิงมาบวกกันค่ะแปลว่าความสามารถที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จริงๆถ้าส่วนตัวหนูไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถที่โดดเด่นหรืออะไรขนาดนั้นนะคะคือแค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เวลาที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็จะทำแล้วก็สนุกไปกับมันแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้เราโตมากับคุณแม่ที่แต่งตัวให้ตั้งแต่เด็กแล้วก็จะรู้สึกว่าเราสนุกกับมันอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าวงการก็จะทำงานเกี่ยวกับ part แฟชั่นค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยเป็นที่มาของการที่ได้ร่วมงานกับ global brand มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นใจจริงๆทุกอย่างที่ทำอะค่ะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มั่นใจว่าจะทำได้แต่รู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าได้ลองทำอะมันจะใกล้เคียงคำว่าแบบสำเร็จที่สุดคือทุกอย่างที่ทำอะส่วนมากหนูจะค่อนข้างที่จะอยากทำมันจริงๆมี passion กับมันอะไรที่รู้สึกว่าไม่ใช่เราอะเราจะเริ่มไม่ค่อยอยากทำแหละเพราะรู้สึกว่าบางทีการทำไปแล้วมันไม่ใช่เรามันฝืนแล้วเราก็จะไม่เต็มที่กับมันหนูเป็นคนโกหกหรือว่าอะไรไม่ได้เลยค่ะคือมันออกเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้ามันไม่ใช่เราอะเราจะไม่สามารถ represent สิ่งนั้นออกมาได้ ตั้งแต่หนูเริ่มเข้าวงการเริ่มมาทำบริษัทของตัวเองอะคนจะถามว่า รู้สึกว่าตัวเองสำเร็จหรือยังสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแค่หนูได้ทำอะแล้วหนูทำมันเต็มที่ที่สุดอะนั่นคือความสำเร็จในแบบของหนูมันคือทุกคนมันมีความสำเร็จความเป็นไปได้ไม่เหมือนกันเลย ความเชื่อในความเป็นไปได้ในแบบของหนูหนูคิดว่าการเชื่อในความเป็นตัวเองก่อนค่ะหนูว่าแค่เชื่อตัวเองจะสามารถทำสิ่งนั้นได้เชื่อในสิ่งที่เราทำชอบแบบไหนทำแบบนั้นไปให้สุดในทางของตัวเองเลยความท้าทายของหนูคือทุกอย่างในชีวิตเลยเพราะว่าเราอ่ะไม่มีทางรู้ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกวินาทีข้างหน้าอีกนาทีข้างหน้าชีวิตเรามันคือความไม่แน่นอนอยู่แล้ว อยากจะฝากอะไรถึงคนดูที่ไม่เชื่อในความเป็นตัวเองและความเป็นไปได้หรอคะก็อยากให้ทุกคนอยากทำอะไรทำเลยค่ะอยากลองอะไรลองตราบใดที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วมันเป็นเรามันเป็นความชอบเราอะต่อให้มันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในครั้งแรกแต่หนูเชื่อมันจะใกล้เคียงความสำเร็จนั้นที่สุดค่ะ เป็นไปได้สามคำนะคะเป็นคือเป็นตัวเองค่ะ ไป ไปลองสิ่งใหม่ๆที่อยากลองแล้วก็ไปให้สุดเลยค่ะ ได้ก็คือได้กลับมาเป็นตัวเองโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองค่ะเป็นไปได้